บ้านไหนฝนตกบ้างเอ่ย วันนี้นะคะบ้านเรานะคะ ฝนตกนะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญด้วย แล้วก็ขณะที่พระทำบุญที่วัดทำบุญนะคะ พระสวดอยู่นะคะ ฝนก็เทลงมาอย่างหนักเลยนะคะ แต่ว่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่ตอนช่วงเช้ามืดแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบไปวัดนะคะ ไปทำบุญกันนะคะ อากาศก็สดชื่นนะคะ ดับร้อนคลายร้อนไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาเมษาเป็นต้นมาเนี่ย อากาศร้อนร้อนมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราชอบมานอนนะคะ มานอนเล่น จะมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง มานอนเล่นนะคะ มานั่งพักอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นต้นมะม่วง ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ใบสวยๆนะคะ พวกบอนสีนะคะ ต่างๆ พวกอโกนิมาหรือว่าต้นไม้ที่ใบเขาสวยๆต้นเขาสวยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นบอนนะคะ แล้วก็จะมีเคราฤาษีด้วย ตัวนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงไม่ยากเลย แค่นำเขามาแขวนๆนะคะ เขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะมีตอนแรกก็ปลูกไว้นิดเดียวนะคะ ไปๆมาๆก็หากระถางนู่นหากระถางนี่นะคะ มาแขวนเขาไว้รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะคะ เขาก็งอกหรือว่าเจริญเติบโตได้ดีเลย วันนี้ฝนตกก็เลยพามาให้ชมบอนสีนะคะ ตอนแรกนะคะก็จะเฉายุบลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่พอฝนตกรดน้ำบ้างนะคะ ก็ช่วยให้เขานะคะเติบโตขึ้นมาได้ ออกใบแล้วก็สีสันสวยงามให้เราได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะมีหัวนะคะ เป็นหัว ซึ่งเวลายุบไปแล้วเนี่ย พอฝนตกหรือว่าได้น้ำใส่ปุ๋ยบ้าง เขาก็จะงอกขึ้นมานะคะ สวยงามแบบนี้